ไอยูชินแล้วมันเทีียวนี่ท้าท้านะครับท้าทาลกไยม่จับมือซะโดนดจับมือนี่ไม่จับมือนักบอลนี่ไงหมูแน่ใครก็ได้ไอตู้เดินหน้านิดนึงเดียวโอเคพีเกียร์ไม่ี่หยหัวผมเลยนะพีเกียร์คือชอบท่านกี้ดเดิมท่านี้ดเดิม พี่ต้องตรอบนึงก็ผิดถึงจะได้ห้าแม็กก์อะพี่เฉินไม่บอสมาไม่กูใช้ไม่เยอะหรอกกูใช้แค่ไฟต้นเฉยๆแล้วกูลงเรื่อยๆกูไม่ได้ใช้ยาวมึงมาไหมตอนนี้เจ็ดหนึ่งสี่พี่สองพันสองพี่เดี๋ยวขอดูมันเสียเวลาไอ้เขาเรียกเขาเรียกรวมโอเปียมด่วนเลยวะใช้ของไปแล้วเนาะไอพี่มันมาเขาไม่มาไปใครไม่มีร็อกปี้ก็แบ่งของกูอ่ะแบ่งกูมีสิบแบ่งได้กูแบ่งได้กูมีสี่สิบมา้ใครมีเจ็ดหน่าสี่บอลพี่ก่อนป่อาเพราะขาดอะไรป่ะเนี่ยบอสพี่ก่อนไหมไม่มีบอลตี

รวไหนครับพี่ในลมไหนลมไหนโอเปียที่เขานัดครับต้องไปที่โอเปียที่เขานัดเดี๋ยวให้ซันเบิร์กรถตามไปไม่ไมีนะวางหนึ่ง อันนี้เลยขวาก็ได้เนี่ยตรงนี้ขวานี่ก็ได้จอดตรงที่จอดรถอะ่ะฉันต้องมาทำ จอดเลี้ยงหรือเปล่าพี่ผมพยายากให้ไม่ใครเห็นพืน่อปะใค้จะเชนรถอะไรบ้างเนี่ยพี่ขับจอดเลี้ยงครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่างจะซ่อมรถพี่เชนทอนไหนพี่ี่แจ้า ดูไว้ครับอย่าลบกวนจอดเข้าเลนได้เลยแต่ทางทางเลนนี้ของดูไว้ครับได้ครับเ้ยจอดบนเลนเลยถอยซ้ายเถอะถอยซ้ายถอยซ้ายถอยซ้ายไอ้เกียงไปใครอ่ะไปกูไปมึงนะ ี่โชนี่ว่าไลูกให้พรเดี๋ยวหนูให้พรได้ว่ามาออสัตว์มะม่วงพี่ลูกพี่ลูกอย่ามอผมดิอะไรมะม่วงไม่ใช่อะไรไ้งรแถวขึ้นไปข้างหน้าน่อยปอก่อนปอก่อนเชอไดดด้วยอ่ะให้พรนอนโอ้ยกินเที่ยวไวสัตว์ พี่อโี so ่ต like ้องเปล่าแบบนี้เด็ดขอให้ดูเป็นตัวอย่างมีใครอ่ะเคียดี้เ่าวะตัดแถวขึ้นไปไหนครับตัดต๊ะไปเบิกรถยังแล้วตัดตไปเบิกรถไอยังรถที่นอกเราไปกันยังไม่เบิกมั ก็เดี๋ยวพอออกไปปุ๊บเดี๋ยวเราไปจุดเริ่มเราแล้วก็ให้ให้มารถทิ้งไปเลยก็เปิดรถมันทิ้งไปเลยเออ้ไอยนี่มาไอ้ไอ้นั่นแหะไอ้สตานอ่ะไอ้จอนกูอยากให้เปลี่ยนหน่อยมึงหังง่ายล็อกพิลลอนมึงเอาจีทีบีกูไปไหมไอ้จอนเออกูมีปูเหลียเอาว่าจอนปูเรียงกูไหมเอาจีบีเอาจีทีบีจีทีบีกูเดือด กูขอไปล้างหน้าแป๊บนึงได้ปะพี่มขอไปฉี่ยวล้าันีไปข้เขาสู้ตายหรอแล้วแวนอ่ะเขนดีแวนอ่ะมาแล้วมาแล้วแวนไปแล้วครับไม่โอเคเาต้องบล็อตู้ต่อทดีไมไม่ส้าไม่เล่นไม่เล่นไม่เรถพอเปล่าเาลยไม่พอบอกนะเดี๋ยวไปเบนี่ให้กูมีเนายกูมีซีแปดอีกคันะเฉินครับครับจสดีครับประมาณเที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับไม่มีปัญหาครับ ตามมีถอฉีบอไล้ฉีหือใบคะแนนฉีกนะ425เกิดขึ้นได้พี่คะใครไปทำสู้ๆครับข้าวนเยอะเอาเจ้าหน้าเจ้านาต้องเซ็ตกับเซ็ตเจ้าหน้าบดต้องอย่างกันครับเมย์ตี้ช้าเเมื่อวานเรามานานมากดูว้ครับรวรวมเงนครับสักครู่นึงครับตรงนี้ครับเจอเลย ราโตครับโตเราโตครับตรงนู้นเลยครับน้าอยู่นู้นเลยครับเอาเลยครับเอ้ยนี่ไปไหนแล้วอ่ะไอ้ยไอจัมลองน้าสวัสดีครับสวัสดีสำรองน้าสวัสดีครับน้าอันนี้กระซิบนะน้าอันนี้กระซิบเอ่อเฉินว่าอยากให้น้าเรียกตำรวจมาแล้วก็ให้ตำรวจบอกมาตรการเขาว่าวันนี้ถ้าเวลาที่จับนี่ตำรวจมาแล้วโอเคไอไอเขาแจ้งเลยครับให้เขาแจ้งเลยจะได้ถ้าคู่จะได้เข้าใจครับแต่ว่ามึงเห็นยังมึงเห็นยังเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเที่ไตู้มันปากดีผมจะตีปากมันวันนี้อุ้ยไอ้ตู้ คิดว anyway. ่าไงตูอุ๊ยผมไม่ได uh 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 ้พ uh ูดนะคำนั uh ้นน uh ่ะผมไม่เคยด่าม uh uh ันเลยแต่มันด่าผมแค่นั้นน่ะเอานี่เดี๋ยวเอาตำรวจก่อนเลยเอาตำรวจก่อนเลยสวัสดีทั้งสองแก๊งครับผมในสิงโตนะครับครับวันนี้ทั้งสองแก๊งนะครับเล่นให้เต็มที่นะครับตำรวจจะไม่ไม่ตามนะครับถ้าเกิดเหตุตำรวจจะเข้าสลายทันทีนะครับจะปาแก๊สนะแล้วก็จับกลุ่มนะครับในกรณีที่ว่ายืนจกอยู่ตำรวจยิงเทเซอร์ล้มแล้วใส่กุญแจมือนะครับ ตำรวจจะไม่ลากแล้วไปจับคนอื่นต่อนะครับถ้ากรณีตำรวจลากคือจับขึ้นรถเลยนะครับ,รบอยู่ที่วิธีเล่นคือใส่กุญแจมือคุณจะวิ่งหนีก็อัน,น,อ,น,นอันนี้อันนี้แล้วแต่ทั้งสองแก๊งเลยนะครับอย่าขโมยรถตำรวจนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์แทงตำรวจเกิดขึ้นขอแค่คำขอโทษพอครับเข้าใจว่าเป็นภาพไม่ตรงนะครับสุดท้ายแล้วถ้ายัางไงเอาเอาเอาให้ขอบเขตนะครับแต่ถ้าตำที่ทั้งสองแก๊งก็ ตำรวจก็พร้อมรับแรงกระแทกอยู่แล้วครับขอบคุณมากครับทุกคนครับครับผมครับามครับอนี่ดูดีกว่าพอออีกแล้วก็วันนี้รอบสุดท้ายของแรงกิ้งรอบสุดท้ายเลยคือไม่มีอีกแล้วแรงกิ้งนะครับผมในสองเดือนอธิบายเลยแล้วกันในสองเดือนเคยคุยไปยังไม่เคยคุยอ่ะถือว่าคุยอีกรอบแล้วกันในสองเดือนมีครั้งหนึ่ง ในแรงกิ้งก็หาเงินกันแทบไม่ทันอยู่แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนไปเป็นวิธีการวอลแบบใหม่ก็หวังว่าจะขยันกันขึ้นมากกว่านี้นะครับผมครับนะคร่ในวันนี้วิธีการเล่นห้ามขึ้นตึกเด็ดขาดมึงจะทํำยังไงก็ได้มึงจะหลบมึงจะหนีหรือมึงจะเฮี้ยอะไรก็ได้แต่ขออย่างเดียวรับได้เต็มที่อย่ามีพระบิดากับพระมารดาครับผมนะครับผมคุมสตินิดนึงทางฝั่งดูไว้ทางฝั่งดูไว บางคนบางคนตั้งสตินิดนึง NTR เด็กเยอะตั้งสติให้ได้นะไอ้น้องถือว่าขอละเอาให้มันสนุกภาพมันจะได้ออกมาโดยรวมสวยโอเคนะครับครับนะมองหน้าบังเหรอโอเคแล้วก็มีเรื่องจะบอกคืออย่างนี้ไอ้เฉินครับเอแฟนกูรับเอาแบบโลโก้แกงนะเผื่อไม่รู้ครับแค่นั้นแหละนะว่าแต่วันนี้วงคือแค่นี้เลยใช่ไหมครับไม่ไม่ได้วงใหญ่เหมือนเดิมอ่าถูกต้องเอาอะไรเพิ่มไหม เอาไม่ไแค่แค่รู้เฉยๆครับว่าวงมันเล็กลงไม่ติดใจเพิ่มไหมเป็นแดงเล่นเขียวเอขอเสริมเรื่องสรุปเราพูดครับรุปอะไรนะเสริมเสริมเรื่องสรุปเราพูดเรบพูดได้นะครับทุกคนเต็มที่เลยครับเอาเต็มที่เลยตกตรงลงกันก่อนพ่อเดี๋ยวแบบบางทีแบบเดี๋ยวได้ครับเดียวเดียวเดียวครับอันนี้เดียวตู้แปลงฟันก่อนนะแปลงแล้วพี่อาบน้ําแล้วเด้อแดงแดงเอดแดงแดงชมพู ้ถนนมันเยอะถนนมันเยอะถ้าดูดีๆซอยมันเยอะมากใครถ่ายรูปเหรอฮะโอเคเอาตามนี้ครับไม่มีใคร<ป>สงสัยอะไรแล้วใช่ไหมยกแยกนิดนึงครับจากตำรวจครับทางดูไว้กับทางโนโตอยากให้ตำรวจใส่อะไรเป็นเอกลักษณ์แยกสีไหมครับ สีอื่นได้นะครับที่ไม่ใช่สีอื่นใช่ครับเป็นสีดำเป็นขาวได้เลยครับแบบสีส้มแบบเดเป็นชุดสว่านไปเลยก็ได้ครับเป็นชุดสว่านเลยได้ไหมสว่านเดี๋ยาลอบพระไอ้ตู้อย่ายวลอบพระนี่นี่คุณแค่หล่อยุณแค่หล่อยเขาขอไม่ได้เล่นสองสนาขอเปลี่ยนครับขอเปลี่ยนสีครับให้ตำรวจเปลี่ยนสีใช่ไหมเป็นชุดที่ไปจับกลุ่มธนาคารก็ได้มั้งใช่ปะออ๋สว่านอ่ะสว่านได้ไหมไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูห้องหนือมีเสียงต่อต่อเป็นสีอื่นได้ไหม ไม่ไม่ไม่คือถ้าสมมติว่าถ้ามันมันไม่มีชุดแบบนั้นอ่ะเดี๋ยวตำรวจจะใส่ชุดที่มันแบบว่าสีแจ๊ดแหละให้แบบมองเห็นเลยว่าคือมองเห็นได้เลยครับดีครับดูเขียวหรือชมพูอ่ะได้ได้ได้แจ๊ดอ่ะเลยชมพูนะชมพูนะอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่สีส้มพี่ผมไม่ชอบแป๊มมึงพูดอะไร่ว่าแป๊มพี่ไม่ชอบแลพี่ผมก็ชอบแผนก็พอแล้วพอแล้วจะเฟรดแล้วเว้ยติดทางกันเองว่าไง ใ้แผนงลุงกลังจะปล่อยตัวดไว้ก็ชอบนะียตูนี่ปากดีนะไม่ได้ปากดีอย่างเดียวพี่ปากเหม็นด้วยมาดิที่มามโพเรียมอะนี่มาเลยโอ้โเปรียเปรี้ยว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 ี่มา e m เช่อใส่รูปสงแก๊งจะบัฟอะไรก็ได้จะบัฟแผนเจ็บ มาแนวมีไปแทงดีกว่าไอ้สัสเดี๋ยวมันร้องมาก้างเดี๋ยวมันไม่คุยกับมึงหรอกไอ้เหี้ยเนี่ยตะกี้กูพูดทีนึงแม่งตึงใส่กูเลยทำเสียงตึงเลยใส่ก่อนเลยป่ะแม่งสำรองหน้าแม่งแบบตึงเปี้ยเลยอะตอนเนี้ยสำรองคืออะไรอ่ะเชี่ยตัวบนปากดีบอกให้เพลีนเพื่ออะไรมึงเตรียมหมดแล้วพี่ผมไม่ได้พูดอะไรนะ้วพี่เด็กแจ็คพี่ตึงตอนดีกับพี่เอมดียดีดูดิแม่งโมโหเลยแม่งตึงเปี้ยเลยอ่ะคือแต่ไม่ได้เลยคำนี้อะป๊าสำรองคืออะไรหรอสำรองไว้มีหน้าที่ตอนตัวจริงเจ็บไงลูกไม่มีเอเดีหรอแจ็ค มีแล้วครับได้แล้วครับมีแล้วครับตัวเลือกไปพี่เฉินได้ใบครับไม่เจ็บพี่เฉินก็เป็นสำรองแันวนี่ใช่ปะมีห้าพี่โดนยิงแล้วเลี้ยงเฉียนเลี้ยงใบโดนหนึ่งนะมาจะไปรับหนึ่งนะบอกก่อนไม่เป็นไรให้มันพูดไปปเร็วเฉียนเร็วไอ้ตันมึงอะไรนี่เออพี่เลี้ยงอยู่ไหนอะอะไรอะรถเฉียนรถไหนรถอะรถนะรถรถรพี่ก็อ๋ออ๋ออยู่ที่อยู่ที่นันก่อนไหมเดี๋ยวขอเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม อ่อมึงมึงเรียงแถวเขาเลยเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยเชิญกัวหน้าแก๊งเชิญเรียงแถวเลยครับยืนมองหน้ากันดูดปากกันด้วยครับมาถ่ายรูปูนี่ตรงนี้เลยก็ได้นี่นี่ตรงนี้เลยนี่เยอะเลยหรอกองแก๊งเรียงนักดาลเลยครับเชิญหัวหน้าเดินหน้าวาข้างหน้าเลยครับผมรองเท้าไหน่อยน่าเก๋ได้เลยม้าไอ้ยูชินแล้วมันเที่ยวนี่ท้าทันนะครับนี่ท้าทันกันลก ไม่จับมือซะโดนดิไม่จับจับมือนี่กม่จัจับมือมันนักบอลนี่ไงหมูแยงนเดีั่นก่อนใควใครก็ได้ใครก็ได้ไอ้ตู้เดินหน้านิดนึงเดีือนสนุกายก็ได้สนุกโอเคพี่เกียร์พี่หยิบของผมเลยนะเอาไปเอาไปทางนี้นเกียร์คือชาวชาตินี่เกียร์เปหน้เดิมเดิมเดิมท่านี้เดิมเดิมอะไรเดิมเดิมคนผมกนเก่งน้องท่านไหนวิเดิมเดิมอะไรท่านไหน บอกข้างหลังข้างหลังหลบไปหน่อยข้างหลังหลบไปหน่อยข้างข้างหลบไปหน่อยไปโจโจโจบอกคนหลบไปหน่อยหลบครับจาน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 หลบฝั่งนี้จามาฝั่งนี้จานจานจานหลบจานหลบหน่อยจานเอาไอเกลไว้ไหนบอกเรียกอะไรวะเธอโนมันปิดข้างซิริก็ได้ครับพี่ไข่ย่างไข่ย่าง459 459 459อะไรับพี่เมื่อกี้เวลาโกดกแดงมันแพ้มันก็มีข้ออ้างอันดิเขพีกมากกว่าอ5อไม่เคยครับไม่เคย459เกมโอเคค่ะเกมไปหรือเปล่าเกมค่ะ มีชื่อนัดดาวเลยว่ะกระตู้แล้วก็มากาะตี้ีเตอร์ฝากด้วยสองลูเดี๋ยวกูจะเอาขวานช่อหัวญี่ปุ่นปลอมมะแลยไม่หนัพี่พี่ผมเองเด็ดตีแกแล้วนี่แต่แล้วคือไปขลาบอันนี่ด้วยไปฉลามเสกอะยังไปเตะกันสาบแล้วปไปฉลามเสกแทงคอไอเปิมเสกอายุชินไปกดไปอมดแล้วคนมีเยอะ มึงอย่ามึงอย่าไปด่ายูชินมันเยอะแล้วว่าแล้วนั่นแหละที่ยู่ก่าาร่อย่ามาาเรื่องกไอบากาแล้นั่นแหละยูชินแกโชว์สีโง่เอเปมป้ามันงอไอบากาฮะเต้แกกูทีกู่ปากสตุไปเปล่าอะไรนะที่เน้องรักกันรักเหมือนเดิมครับแก่สีแกเไแก่ครบเร็ยแล้ เอาเต็มตัวขึ้นรถเลยครับผมไอเทียบไอที่จุดหยอดน้ำมัน่อยไอ้เทียเปรี้ยวขึ้นรถได้ไมเทียเปรี้ยวต่อแถวเลยไอเทียบเปรี้ยวไม่กลุ้มมากัอไม่ดบเปรี้ยวต้องมีมาไอ่ทียบเปี้ยวตัวเดีเฮ้ยพวกมึงจับพวกเราจับกุ้งผ้าดิพวกเราไปจับกุ้งผาดิพวกเราไปจับกุ้งผาก่อนดิไปจับกุ้งผาไม่ได้ถอยงอเข่ะจับกุ้งผ้าเป็นๆๆพอแล้วคุยฟังฟังก่อนสนจับกุ้งผาหน่อยได้คนหนึ่งมีคนหนึ่งต้องกูคนหนึ่งคน ตเดือาเดินก็ให้เกิดเก่เกครับพี่เขามีเขามียีิบเจมั้งเมื่อกี้ผมนเราหายใครไปหนึ่งแวนบ้าไอแวนมาแล้วไแวนมาแล้วไหนแวนนู้นนี่ไงไหนแวนไหนแวะยี่สิบเก้าเไม่ครบแล้พ่เชินเจี่สิบเก้าครบแล้วไม่ครบขาดหนึึงยี่สิบเก้าอ๋อไอช่วงไหนอ ไันนี่ไปชมได้ชม <AN> <bunker. S 1> นั่งอยู่ในรถได้ชมนั่งอยู่ในรถได้ชมนั่งอยู่ในรถโอ้แล้วไปจากของพี่ที่โน่นไปขับรถให้ได้มื่อวานเนี่ยเจียวเดี๋ยวตัวไรเจียวตัวไรเดี๋ยวจุดออกคุยกันทีอย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่จุดออกค่อยคุยใหญ่ทีรถใครว่ามั้งวานไม่ต้องรีบขับรถนะค่อยขับรู้เปล่าโอ๋ยรอเล่นรอเล่นบนรถนะเดี๋ยวพิจารณาเองต่อกันเป็นแล้วถูกไหมเมื่อวานเพิจารณาเองโอ้โหเกาะเกเรื่องอะไรสภาณี อันนี้เมย์สองทำได้นะรู้เปล่าเขาดูออกปีก้องนะครับปาตีไม่ต้องไปยืนเล็งขนาดนั้นเลยหรอไม่ต้องยืนเล็งก็ได้ครับถ้ามันรูทิกอ่ะแย่แท้ต่อต่อไปนู้นไประวังนู้นไปเวลาไปถึงจุดโต๊ะครับจ่ายรอกแขกเป็นแดงกันนะรีบรีบเอานะผมโดนเจาะยางช่างอยู่ไหนเออไอจ่อยางไม่รู้ครับแม่ไม่รู้ครับโดนต้มยิง ยางไม่ดีหรือเปล่าเรียกช่างมาก่อนเรียกช่างมาใส่ยางให้มันก่อนจะใส่ที่จุดก็ได้ไหมครับนะผมว่าจู้งขับได้อยู่แล้วสามนอว์สามร้อยตู้งขับได้อยู่แล้วรถไม่พอพี่ไม่ต้องเรียกแล้วเขี้ยะอ่านต้องขึ้นรถก่อนนะไม่งั้นมันไม่ติดเดินขึ้นอ๋อเอาดูไว้ไปก่อนเลยเดินครับสู้ๆครับ Just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I of just me. wanna be the best at what I know.